แห่คอมเมนต์เพลงตาสว่างโมเดิร์นด็อกเย้ยพระเอก MV ยังไม่ตาสว่าง จากกรณีที่เทพโพธิ์งามศิลปินตลกออกมาพูดถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ออกมาชุมนุมไล่รัฐบาล หลังมองว่ารัฐไม่สามารถแก้ปัญหาวิกฤตโควิดได้ โดยแสดงความคิดเห็นเป็นไปในเชิงว่าเด็กวัยรุ่นทำเป็นรู้ดีเรื่องวัคซีน วันๆด่าแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมยกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำงานโอเคกว่ารัฐบาลชุดก่อนๆ รวมถึงกล่าวถึงกรณีเรือดำน้ำว่าควรซื้อมาตั้งนานแล้ว เพราะอาวุธก็สำคัญ ควรแยกให้ออกจากงบของโควิดจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตลกคนดังกล่าวไปในหลายช่องทางค่ะ ล่าสุดโลกโซเชียลได้มีการแห่เข้าไปคอมเมนต์เพลงตาสว่างของวงโมเดิร์นด็อกในช่อง YouTube ที่ทางค่ายเบเกอรี่มิวสิกอัปโหลดไว้เมื่อ 4 ปีก่อน โดยเพลงดังกล่าวเทพโพธิ์งามแสดงเป็นพระเอก MV ค่ะ คอมเมนต์ได้มีการโพสต์แซะไปในทิศทางเดียวกันโดยระบุว่าเพลงชื่อตาสว่างแต่พระเอก MV ยังมืดบอดอยู่กลับมาฟังหลังจากที่ป๋าได้จัดรถทัวร์ขบวนใหม่ ใครก็ได้ทำให้พระเอก MV ตาสว่างทีครับ อนาคตมืดมนช่างสวนทางกับเพลงจริงๆ อยู่ในกะลาต่อไปนะครับ อย่าออกมาเจอแสงอีกเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย